เอาเลยครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม masterbenz นะ อยู่กันใน COC นะครับน้องบอกพี่เบนไม่ลงเกมนี้นานเลยนะฮะ ก็ พอดีว่าไปติดเกมอื่นนะครับ จริงๆพี่เบนก็เล่นอยู่นะครับแต่อาจจะเล่นน้อยลงนะครับเพราะว่า ยังไงอะคือมันเล่นมานานแล้วอะ ก็มีเบื่อบ้างแต่ก็ไม่ทิ้งนะครับก็ยังมี การ stream อะไรอย่างนี้อยู่นะครับไม่ได้ทิ้งไปไหนนะฮะ แต่อาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบเล็กๆลงเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสวันนี้ก็ว่างนะฮะก็เลยมาทำดูนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบแบบว่าน้ำม่วงไงน้ำม่วงแบบอันเนี้ยนะกับอันเนี้ยว่าถ้าเราใช้บอลลูนเนี่ยเว้ยแล้วอันไหนมันจะแบบจะโอเคกว่ากันนะเราไม่มีการซ้อมอะไรทั้งนั้น นะครับเลยแบบสดๆเลยนะ สดๆไปเลยเนี่ยดูซิว่ามีภารกิจอะไรบ้างตอนนี้ โอ้ มี โบนัส2คูณ2เนี่ย star bonus เหมือนรอบที่แล้วจะให้คูณ4มาใช่ไหม โหรอบนั้นผมก็ได้ไปเยอะเหมือนกันก็ได้ทำคลิปลงไปได้นะฮะลงไปเหมือนกันนะลงไปได้เลยวะ ลงไปเหมือนกันฮะก็ไปย้อนดูได้นะครับที่แบบมีตีที่ครั้งที่ได้โบนัสเป็นล้านนะแต่ครั้งนี้น่าจะได้น้อยเพราะว่าโบนัสมันก็ได้เท่าไหร่วะ720,000นะคูณ2ก็เท่าไหร่7 4 10 ล้าน 4นะ ก็ได้ล้าน 4ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคไหนเราดูเช็คดูชิอ่ะ เขามาตีเราพลาดป่ะ น้ำม่วง3นะฮะ อันนี้เขาได้ป่ะ ได้มา31ถ้วยนะแล้วเมื่อวานก็พลาดไป3-4นะเหมือนแบบเอ้ยเขาชดเชยให้เราอะไรประมาณนี้นะครับแรงก็อยู่ประมาณนี้ครับไม่ได้ขึ้นไปไหนเลย โอเค เดี๋ยวผมขอดู replay แป๊บนึงนะ อันนี้ก็โดนตีเมื่อเช้าไม่ได้ดูเหมือนกัน เราตั้งเป็นรูเดียวนะ เวลาเขาลงอะไรนะลาวามาก่อนเงี้ย เวลาเขาลงลาวามาก่อนเราก็ได้จี้ได้แป๊บเดียวมันก็แตกนะครับ เนี่ย เห็นปะเนี่ยจี้มาแล้วฮะ รูเดียวก็ดีเหมือนกันมันจะได้แตกเร็วๆไงฮะนี่ ป้าบเขาให้ ไปเขาห้าบฮะ มันจะเอาลาวามาล่อไง เห็นปะแป๊บเดียวแตกนะครับ เขาก็เลยพลาดกันไป ควีนต้อง30นะฮะ ทหารก็ตันหมดเลยนะ แต่เขาทำพลาดไง เราก็เสร็จเราไปนะฮะ รู้สึกว่า Air Defense เนี่ยจะมีเลเวลใหม่หรือเปล่าไม่มั่นใจ เห็นมีในข่าวนะครับ นะ ได้ถ้วยเยอะมากครับเวลาเรา Defense ชนะเนี่ย เพราะเหมือนว่าทาง Supercell เหมือนว่าเขา ยังไงเขาคิดว่าการ Defense ชนะเนี่ยมันยากกว่าการไปตีนะครับ จริงๆมันก็ใช่นะครับการ Defense ให้ชนะเนี่ยมันยากกว่าการที่เราไปตี ได้นะเพราะว่าใครๆก็ตีได้ครับเขาก็เลยให้ถ้วยเราน้อยไง นะ นี่ไง การให้เรา Defense ชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเนาะ ดูรูเดียวเข้าไปฮะ โบ๊ะอุ้ยกะมาดีไง ไอ้นี่มันเป็นงาน ไอ้นี่ถือว่าเก่ง ตายไปฮะยังไงก็ตาย แต่ก็เกือบนะแต่มินเนี่ยนเขาเวล4ยังไง โอ้อิโฟโน่เรายังอยู่เลยอะ โอ้ย31ถ้วยเลยร้องไม่ได้ ไททัน1มาตีไททัน2นะ อันนี้ก็น่าจะคือกันนะคือกัน อันนี้ก็40 40เลยอะ ยังไงอะมีลาวา1ตัว โอ้ยปะเหอะนะแล้วโอ้ยวันต่อไปคือ Valkyrie event นะโอ้ยสบายเราเลย นะครับ โอเคคงมีประมาณนี้ฮะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ สำหรับอีเวนต์นะอีเวนต์ แล้วก็นี่ฮะเต็มแล้วฮะได้น้ำม่วงมาด้วย มันน่าจะเพิ่มได้อีกสักหนึ่งช่องนะกำลังดีนะผมว่าใช่ถ้าหนึ่งช่องนี้แบบเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะจริงๆมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเดี๋ยวมาดูว่าไททันเนี่ยมันจะ search บ้านนานขนาดไหน นะฮะ นี่ไม่ได้ซ้อมเลยนะฮะแบบไปเลยสดๆเราจะแบบ test กันให้ดูแบบสดๆไปเลยนะครับเดี๋ยวน้องๆบอกพี่เบนซ์เดี๋ยวพี่เบนซ์ก็ตีแพ้อีกครับ แพ้ไม่เป็นไรฮะ สำหรับพี่แบบแพ้มันก็คือแพ้ครับผม เห็นเงินแล้วแบบ โอ้ย เห็นเงินแล้วแบบอยากตีมากเลยแต่บ้านเขาตันหมดเลยปะวะเนี่ย โอ้ย King Queen แม่งเวล40เลยครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ยยังไงเราก็ต้องเสี่ยงว่ะ ต้องลองเสี่ยงครับ ยังไงดีฮะความโลภมันครอบงำแล้วฮะ โอเคตอนนี้เรามา test น้ำยาดูละกัน โอ้แบบ ยังไงเดี๋ยวเนี่ยโอเคไปครับไป หลายรูไม่เป็นไรฮะ จังหวะนี้ ยังไงฮะ masterbenz ครับไปแล้วฮะ ไม่มีอะไรหยุดมาสเตอร์ได้ฮะเงิน500,000นะครับ ไม่มีอะไรหยุดความโลภ โอเคครับ อีกนิดนึงเอ้ย มีจังหวะน้ำม่วงฮะ โอ้โหจังหวะนี้ ยังไงฮะบอลลูนไปไม่ถึงตรงกลางครับ นะ แต่ มันแตกไปแล้วครับไม่เป็นไร อีโก้แตกครับอีโก้แตก โอ้อย่างน้อยหนึ่งดาว ตามประมาณกลาร หนึ่งดาวหรือเปล่า โอ้หนึ่งดาวแน่นอนอยู่แล้วฮะยังไม่เหลือ เฮ้ยไปไหน ไปไหนลูก อ๋อ ก็ถือว่า แกนวอร์เดนก็เป็นป้อมนะ โอเค Warden ก็เป็นป้อมว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ฮะเงินมันเยอะดิ โอเคครับไป มันจะไปให้ปะวะ มา โอ้เสียดายครับเงินไม่ได้เลยอะไม่เป็นไรฮะ อะไรอะไร อะไรเรา อ้าว เอ้ย ทำไมทีนี้คิงไม่โจมตี คิงด้วยกันเองล่ะคะ โอเคครับไปฮะกดเลยครับกดเลย1ดาวไป อุ้ยถ้าเถิบอีกนิดนึงได้ป่าวะ เฮ้ยได้ป่ะอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย หวังลมลมแรงลมลมแรงแรงเฮ้ยไม่แน่นะโอ้ยมันไม่ได้ละเฮ้ยน้ำดำหน่อยแล้วกัน น้ำดำหน่อยนั่นแหละครับ ดีฮะดีดีแล้วอย่างน้อยก็ได้น้ำดำครับปาบ เรียบร้อยไป โอ้ย เก็บดาวเพิ่มหน่อยดีไหมล่ะ ตรงนี้นะ41วิครับ ยิงถึงไหมโอเคไม่ถึง นะเก็บเพิ่มไหมครับเผื่ออย่างน้อยก็ได้มาครึ่งถ้วยกำลังดีเลยอย่างงี้ อย่างน้อยก็ได้มาครึ่งถ้วย ถ้วยไอติม เมื่อกี้500,000นะก็ได้ไปเยอะเหมือนกันนะครับ เหลือ2ถังนะก็อีกบ้านก็จะได้ตังค์ด้วยแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร 60% ครับ ได้มา1ดาวนะ มันได้อย่างนั้นดิ โอเคได้มา1ถ้วยนะ โบนัส 270,000 นะครับก็ 500,000 นะ โอ้ 300,000 400,000 นะครับแล้วก็น้ำดำอีก 5,000 นะครับก็โอเคนะ ถือกับการปล้นครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ กับน้ำม่วงแล้วเรามาดูวันนี้ซิว่า ทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้ประมาณ13ขวดนะครับแล้วก็ชุดเดิมเป็นชุดเดิมหมดแต่เปลี่ยนแค่น้ำยาเฉยจะใช้น้ำยานี้13ขวดดูซิว่า มันจะ work กว่าน้ำอันนี้หรือเปล่า นะครับ Range Spell นะครับ อันนี้มันก็บวก damage ด้วยนะบวกความเร็ว อันนี้มันแค่บวกแค่ความเร็วนะครับแต่บอลลูนมันก็ยังไงอะ บอลลูนมันคือเร็วอยู่มันแรงอยู่แล้วนะครับ น่าจะบวกความเร็วให้มันทิ้งเร็วๆอะไรอย่างนี้ผมว่าน่าจะโอเคกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเรามาดูกันนะฮะ เรามาดูกัน โอเคเราขอตัวไว้ก่อน แม่ดีกว่า ลาวาตัน เดี๋ยวแบบมีคนส่งผิดอะไรอย่างงี้ น้ำยาเร็ว2ขวด เอ้ย นะครับ จัดไป เฮ้อโอ้โห26 นาทีนะฮะเดี๋ยวผมต้องรอให้มันลุกก่อน <laughs> เห็นอย่างนี้แล้วเราต้องตีเลย โอ้ย คิงเลยไม่เท่าไหร่นะนั่นนะ อุ้ย ปล่อยผ่านไปไม่ได้นะฮะแบบนี้ ยังไงแล้วครับ ดูเดียวใช่ปะล่ะเราต้อง โอเคเว้ย มันจะมาทางนี้ครับไม่เป็นไรฮะไปเลย ไปครับ ตีอย่างนี้เราต้องไม่สนใจนะ ไปไปไปครับนะ โอเคครับ เราสามารถลงได้เยอะนะ เราเทที่บ้าน <laughs> เทที่บ้าน10แม่งนี่แหละ ยังไงล่ะครับวอร์เดนจังหวะนี้ ยังไงฮะ โอเคครับโอ้โห ไปแล้วฮะบอลลูนมาทางนี้ซะส่วนใหญ่นะครับผม หรือว่าเราลงน้อยไป ต้องลงให้มันเยอะๆนะ เราต้องลงแบบว่า ติดตามไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โห ไม่เป็นไรครับ โอ้ยมึงอย่าดันดิ เอ้ยเอ้ย เพิ่มแค่ความเร็วนะฮะความแรงไม่เพิ่มนะฮะ เอ้ยเหลือไว้อันนึงครับไว้ให้ฮีโร่แล้วกัน ยังไงล่ะครับจังหวะนี้ โอ้ยบ้าไม่ เอาแล้วฮะเอาเหลืออันนึงเหลือทำไมล่ะนั่น โอเคบ้านต้องแตกแน่นอนครับ บ้านต้องแตกแน่นอนฮะ เหลือมินเนี่ยนนะครับอ้าวไปไหนอ๋อมานี่นะ ตกใจเลยนะนั่นน่ะ มานี่นะมานี่นะขอร้องขอร้องอย่า อย่าเอ้ยนั่นแหละดีมากครับ โอเค โอ้ย3ดาวหรือเปล่าเราต้องลุ้นกันครับจังหวะนี้ ผมบวกความเร็ว เร็วๆยิงบ้านให้มันแตกๆเร็วๆจะได้ยิงอินโฟโน่ อินโฟโน่รู้จักเปล่าโอ้โหเลือดยังเต็มอยู่เลยโอ้โหจังหวะนี้ โอ้เลือดยังเต็มอยู่เลยครับโอเคบอลลูนมาบอลลูนมา นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะสุดยอด โอ้โหถ้าตีไม่ได้3ดาวนี้แบบ อย่าเรียกว่า masterbenz นะ โอ้จังหวะนี้ สุดๆไปเลยครับ สุดๆไปเลยฮะ โอ้เงินมันเยอะอะ เอ้ยอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะ กับน้ำยาความเร็วนะครับ แล้วแต่คนชอบนะผมว่าความรู้สึกในความรู้สึกอันนี้ในความรู้สึกเลยก็ ผมชอบไอ้ที่เป็นขวด เลนส์ไอ้นี่มากกว่านะน้ำยาบ้าม่วงๆนะฮะไม่รู้ว่าเรียกน้ำยาอะไรดีนะเป็นภาษาไทย นะผมว่าอันนั้นมันจะ work กว่าอันนี้มันก็โอเคเหมือนกันนะแต่มันเพิ่มความเร็ว แต่มันให้ความรู้สึกแบบว่ามันก็แค่เร็วอย่างเดียวมันไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งสองอันนะครับนะ600,000ไป3 ดาวโอ้คูณ2ไม่ดีครับคุณผู้ชมฮะมันได้เท่าไหร่ละนั่น โอ้นั่นไงเอ้า อ๋อมันบวกมาแล้วโอ้โหตกใจ702,000คือบวกมาแล้วนะไม่ใช่1,400,000นะอย่างที่เข้าใจกัน เราเข้าใจผิดได้ไงวะนั่น โอ้เยี่ยมเลย โอ้เราติด war ด้วยนี่ โอ้ย ไม่อยากจะ war เลยขี้เกียจมากนะเดี๋ยวไม่มีเวลาเล่น Overwatch นะครับตอนนี้ผมกำลังบ้าเลยนะ พยายาม เก็บ rank อยู่ซีซั่น4นี่แบบอยากให้ได้สัก rank อยู่ที่ 4,000 อะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้ว่าลมๆแรงๆหรือเปล่า คือบางทีก็ ผมเล่นอันนั้นหนักเกินไปหน่อยบางทีก็ลืมลงคลิปไปบ้างนะฮะ คลิปนี้ก็คลิปเกมนี้ก็ไม่ได้ลงเลยนะครับบางทีจะต้องขออภัย คุณผู้ชม หลายๆท่านด้วยนะฮะที่แบบว่าผมลืมลงคลิปเกมนี้ไปนะครับ ก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ก็จะพยายามลงให้บ่อยๆแล้วกันนะครับก็แบบว่า จะพยายามเล่น Overwatch ให้น้อยลงนะครับเพราะว่ามันติดเหลือเกิน <laughs> บางทีแบบว่าเราเล่นแล้วเฮ้ยเราอยากขึ้นไปแบบอันดับต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบ 4,000 ก็ยังดีนะแบบ เห็นนะมือหนึ่งเขา 4,800 อะไรเงี้ยเมื่อซีซั่น3เราก็อยากแบบสัก 3,500 3,600 ก็โอเคสัก 3,000 นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ คือผมมาเริ่มเล่น rank จริงจังก็ตอน เมื่อซีซั่น3นี่เองนะซีซั่น3ก็ใกล้ๆใกล้ๆจบซีซั่น3นะครับ ก็ซีซั่น4นี่ก็กะว่าแบบว่า ให้มัน จริงจังหน่อยแบบให้มันมีแตะสัก 3,000 ขึ้นก็ยังดีนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าผมก็ต้องพยายามเล่นไปเพราะว่าผมโซโล่เดี่ยวด้วยไง โซโล่นี่แบบมันก็ยาก อยากเล่น โอ้โหนี่แบบ โอ้โหนี่20 เลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันเสียเยอะขนาดนั้น เฮ้ยหลังๆผมเสียถ้วยเยอะมากเลยอะ ที่3 7นี่24เลย อันนี้20ไอ้3ดาว24นี่มันยังพอเข้าใจไงเธอ2ดาว20นี่คืออะไรอะ โอ้โหมันเนาะลีกเดียวกันมันไม่รู้เอาอะไรมาวัดนะงง ลีกเดียวกันแม่งตีได้ขนาดนี้เลยนะ20ถ้วยเลยอะ minion level 7ตอนนี้ผมก็กำลังอัพบอลลูนไป level max อยู่นะครับไว้ต่อแล้วก็ minion ต่อเลย น้ำดำมาหาไม่ยากเท่าไหร่นะสำหรับเล่นสูตรนี้นะครับสูตรนี้ใครที่ต้องการหาน้ำดำก็สูตรนี้ไม่ใช้ได้นะ หาน้ำดำง่ายนะครับเพราะคนทั้งโลกแม่งก็ใช้กัน <laughs> คนทั้งโลก ที่จริงก็ร้อยละ 95% นะครับมาตีก็เป็นสายบอลลูนอย่างเดียวเลยรัวๆเลยรอ nerf อีกทีก็น่าจะหายนะครับ ถ้าบอลลูนโดน nerf อีกทีก็ไม่รู้ว่าจะอะไรอีกนะ โดน nerf ก็มาวะ โอเคนะเขาได้ไป20ถ้วยชิวๆสิวๆเลยอะ โอเคนะครับยังไงก็ ฝาก stream ไปด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวก็จะว่าจะไป stream ROV เหมือนกันนะใครเล่นบ้างเอ่ยเกมบน Garena ของ Garena ROV นะครับเกม MOBA ก็น่าสนุกเหมือนกันเนี่ยยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยอีกชิ้นหนึ่งนะจ๊ะ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ลาวาตัน กับน้ำยาความเร็ว โอเค วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ติดตามรับชมก็หวังว่าจะสนุกกับคลิปกันนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมพี่เบนซ์กันไปนะครับผม น้ำยาเดือดเหรอพิมพ์น้ำยาเดือดได้ไหม น้ำยาม่วงนะ ยัง <laughs> ไงก็อย่าลืมพี่เบนซ์นะครับพี่เบนซ์ยังไม่เลิกเล่นเกมนี้นะครับผม โอเคฮะ วันนี้ต้องลาไปก่อนไปเจอกัน COC ครั้งหน้านะจ๊ะ วันนี้ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวก็ต้องไปเล่นโอเวอร์ต่อละ